เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15
ดูสถานการณ์ของก้องสมเกียรติจันทราใน Moto2 หน่อยครับ ปีนี้ถูกคาดหวังว่าน่าทำผลงานอยู่ใน top 5 ได้ครับ เจ้าตัวก็หวังว่าตัวเองจะอยู่ใน top 5 ให้ได้ แต่ว่าสนามแรกครับ มันไม่ใช่งานง่าย พอมาเริ่มที่ปอร์ติเมาครับ แล้วในทุกๆปีครับ ตั้งแต่ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก้องเองยังไม่เคยเก็บแต้มสนามแรกของ Moto2 ได้เลย ดังนั้นครับ พาทุกท่านไปที่ปอร์ติเมาอีกครั้งกับรุ่น Moto2 Moto2 เนี่ย ในการแข่งขันนะครับก้องเองตั้งแต่รอบ free practice 1 practice 2 และ practice 3 ก็ยังไม่ได้เจอความเร็วที่แท้จริงของตัวเองนะครับก้องก็ออกมาอธิบายว่าในสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เขาต้องเจอสถานการณ์ยากลำบากก็คือ เรื่องของ ลมที่แรงขึ้นและก็ทิศทางลมที่มันเปลี่ยนไปทำให้การ setting ต้องเปลี่ยนและก็ วิธีการขับนะครับมันกระทบต่อตัวเขามาก คือในรอบ ของการทดสอบเราจะเห็นได้ชัดว่าก้องสมเกียรติจันทรานะครับ 4 วันเนี่ยทำเวลาอยู่อันดับ 4 แล้วก็ลงไปช่วง 32 ต้นๆด้วย ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่าก้องเองอ่ะมีความเร็วในสนามแห่งนี้ แต่พอเข้าสู่สุดสัปดาห์แข่งขันจริง จากจุดเปลี่ยนต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำเวลาได้ ในเวลาที่ตัวเองต้องการ ทำให้การ qualify เนี่ยค่อนข้างยากลำบาก ได้ออกตัวจาก grid ที่ 13 นี่ครับก้องสมเกียรติ นักแข่งชาวไทย อีกสิ่งหนึ่งที่ยากคือ teammate นะครับไอโอกุระไม่มาทำให้การช่วยกันเก็บข้อมูลในรถแข่ง2คันมันไม่มีนะครับ ก็นั่นคือข้อเสียของการที่มีนักแข่งเพียงคนเดียวใน pit ครับ grid start ครับฟิลิปซาลาชมาแบบเซอร์ไพรส์มากครับ นักบิดชาวเช็กนะครับอยู่ในตำแหน่ง pole ตามด้วยแอรอนคาร์เนตแล้วก็เปโดคอสตา2เต็งแชมป์โลกครับ อันดับที่ 4 เป็นเชเล่ครับเชเลสติโนวีเอติสนามนี้มีโทษติดตัวมาจากการแข่งขันสนามที่แล้วในปีที่แล้วก็คือที่บาเลนเซียกลางปี grid ที่ 5 มาริโอกอนซาเลสครับแรงขึ้นมามาก grid ที่ 6 เจเรมี่อัลโคบาครับ2นักแข่งจากเกรซินี่ครับ เริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ดีครับออกสตาร์ทใน grid ที่ 1 และก็ grid ที่ 6 grid ที่ 7 เป็นของอัลเบิร์ตอารินัส grid ที่ 8 โทนี่อโบลิโนครับ grid ที่ 9 แซมโล 10 โบเบนครับ 11 ดารินบินเดอร์ลงมาจาก MotoGP ครับ 12 เจคดิกสัน 13 กล้องครับออกตัวในแถวที่ 5 ครับ 14 เป็นอลอนโซโลเปส 15 บาริโอเตสครับ 16 มีเฟมินอัลเดเกเซโจกาเซีย rookie ครับ 18 เป็นซอนต้าวานเดนกูเบิร์ก เรามี 19 โจโรเบิร์ตครับพอ 5 โกเมสใน grid ที่ 20 แล้วก็ลอนโซนาลาบอต้า grid ที่ 21 22 มีมาโกสอามิเรสครับ ตามด้วย rookie คนหนึ่งครับ เดนิสฟอร์เจีย ใน grid ที่ 23 24 เป็นชอนดิแลนเคลลี่นะครับ 25 รอรี่สกินเนอร์ครับมาแข่งตั้งแต่ช่วงปลายๆที่แล้วนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็ได้ลงแข่งต่อนะครับแทนที่ของคาร์ลอนโบบีเอที่เป็นโรค homesick นะครับ grid ที่ 26 จอร์ดี้ตอเรสเนี่ยลงแข่งแทนทางด้านของอีซันเกราที่บาดเจ็บนะครับ grid ที่ 27 เป็นของดาบิดซานชิส นั่นคือ grid start ครับ สนามนี้แข่ง 21 รอบครับ อุณหภูมิ track ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีครับ แถวหน้ามีซาลาช คาเนตแล้วก็อคอสตาใน grid ที่ 3 พอออกตัวไปครับ ช่วงแรกๆเนี่ย ตัวของฟิลิปซาลาชออกตัวนาได้ดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นพอผ่านไป 2 รอบนะครับก็กลายเป็นเปโดรคอสตาอาศัยจังหวะที่ยอดเยี่ยมครับขยับขึ้นมา ฟิลิปซาลาชไม่ค่อยจะอยู่ในกลุ่มนำบ่อยแล้วครับแรงกดดันเยอะนะครับแล้วบวกกับการไล่บี้ในช่วงแรกๆของทั้งแอรอนคาเนตแล้วก็เปโดรคอสตาทำให้ตัวเขาบานแล้วก็หล่นลงไปอยู่อันดับ 3 นี่เป็นกลุ่มของก้องสมเกียรตินะครับก้องสมเกียรติก็ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงแถวอันดับ 10 ขึ้นมาถึงอันดับ 9 แล้วก็รูดไปถึง 12 13 อยู่บ่อยนะครับแต่ว่าอันดับของก้องเนี่ยไต่ขึ้นมาอยู่ใน top 10 ได้ตั้งแต่ช่วงรอบที่ 3 ที่ 4 แต่ก็มีรูดลงไปเพราะว่าตรงนั้นมีการแข่งขันกันหนักหน่วงมากนะครับก็ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นดารินบินเดอร์แซมโลสอลอนโซโลปิสเฟมินอัลเดเกแถวนั้นนะครับไล่บี้กันมันมาก นี่เป็นจังหวะที่พลาดนะครับพลาดล้มไป จังหวะแปะกันไปครับ ที่โค้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นโบเบนสไนเดอร์นะครับกับอลอนโซโลเปส จังหวะนี้โบเบนแล้วครับพลาดล้มไปครับปะทะกับอลอนโซโลเปส นี่ครับนี่เป็นจังหวะที่ ตัวของ ฟิลิปซาลาสนะครับพลาดบานแล้วก็ทำให้โดนแซง2คัน เสียตำแหน่งผู้นำครับ ก็ replay กลับมาให้ดู โดนทั้งอคอสตาแล้วก็คาเนตแซงผ่านขึ้นไป ช่วงท้ายกลุ่มนี้สนุกครับมีเจคดิกสันมี ดารินบินเดอร์นะครับเจเรมี่อัลโคบาแบร์รี่บาวเตอร์สแซมโลสแล้วก็มีก้องสมเกียรติจันทราอยู่อันดับ12ครับตรงนี้ครับไล่ชิงอันดับ7กันอยู่ ก้องสมเกียรติอยู่อันดับ12ครับในช่วง8รอบ นี่ครับกลุ่มเขา มีแซมโลดารินบินเดอร์นะครับไล่บทกัน teammate ของก้องครับไอกุระ เข้ามาชมเกมการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับหลังจากที่ไม่ปรากฏตัวในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ครับ นี่เป็นจังหวะพลาดล้มของดารินบินเดอร์ครับ ล้มลงไปดื้อๆครับ ที่โค้ง 15 และก็จบการแข่งขันด้วยคนนี้ครับแอรอนคาเนตเนี่ยช่วงท้ายคือ ไล่ไม่ทันแล้วครับพยายามที่จะลองแซงในช่วงการดูดเอา slipstream ในช่วงทางตรงพยายามหลายครั้งมากแต่การเปิดคันเร่งออกจากโค้งแล้วก็การ carry speed ของเปโดคอสตานั้นทำได้เนียนมากจริงรักษาตำแหน่งผู้นำได้ตั้งแต่รอบที่ 2 ก่อนที่จะจบการแข่งขันด้วยการเป็นผู้ชนะแบบม้วนเดียวจบ นี่ครับเปโดคอสตา ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลนี้นะครับบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วที่ได้ขึ้นไป MotoGP แต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสกับ Moto2 ก่อน ผลงานยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็จบการแข่งขันด้วยอคอสตาแล้วครับชนะไป36นาที 4.193 อันดับที่2แอรอนคาร์เนตแล้วครับช่วงท้ายก็ปล่อยให้ยืดออกไปครับ limit ของยางมันถึงขีดจำกัดแล้วอันดับที่3โทนี่โบลิโนครับเป็นอีกคนที่ร้อนแรงมาก สตาร์ทในอันดับที่8นะครับทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ3อันดับ4ฟิลิปซาลาสครับมากอบกู้อันดับได้ในช่วงท้ายเพราะว่าเวลาต่อรอบเขาดีอยู่แล้ว อันดับที่5มาริโอกอนซาเลสครับปีนี้ร้อนแรงมากในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ อันดับที่6เป็นของเจคดิกสัน7แซมโลสครับ8เป็นของอัลเบิร์ตอารีนาสครับอันดับที่9เป็นของก้องสมเกียรติจันทราจริงๆแล้วก้องเข้าเส้นชัยในอันดับที่10นะครับแต่ว่าเจเรมี่อัลโคบานะครับในรอบสุดท้ายคือไปเหยียบโดน track limit นะครับก็ ทำให้โดนปรับ1อันดับนี่ครับเจเรมี่อัลโคบาตกไปอยู่อันดับที่10 11เป็นของเชเลสติโนวีเอตตินะครับ12แบร์รี่บัลเตอร์สวีเอตติโดน double long lap penalty แล้วครับก็ถือว่ากลับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่มีแต้มได้ดี12บัลเตอร์ส13เป็นของเฟเมียเรเกครับ14โจโรเบิร์ต15เซอร์โจกาเซียครับ อันดับที่16เนี่ยเป็นของดารินวินเดอร์ครับยังนำรถกลับมาแข่งต่อได้แต่ก็ไม่ทันกลุ่มที่มีแต้มนะครับ17ก็เป็นบอค่าโกเมส อันดับที่18เดนิฟอร์เจียครับ19ลอเรนโซเดลาบอต้า20ชอนดิแลนเคลลี่21มาโกสลามิเรส22รอรี่สกินเนอร์นะครับ23จอร์ดี้ตอเรสครับอลอนโซโลเปสไม่จบครับวันเดนกูเบิร์กไม่จบ แล้วก็มีกลุ่มหลังนะครับดาบิดซานชิสแล้วก็โบเบนสไนเดอร์ที่ไม่จบการแข่งขัน พอจบสนามแรกครับแน่นอนอคอสตานำมี25คะแนน ตามด้วยแอรอนคาร์เนตนะครับโทนี่โบลิโนฟิลิปซาลาสมานูเอลกอนซาเลสเจ็คดิกสันแซมโลสอัลเบิร์ตอารีนัสแล้วก็สมเกียรติจันทรา แล้วก็ไล่ต่อไปครับ10มีเจเรมี่อัลโคบาเชเลสซิโนวีเอติ11แบร์รี่บัลเตอร์12อัลเดเก13 14เป็นโจโรเบิร์ตนะครับแล้วก็15เป็น rookie ครับ เซอร์จิโอกาเซีย คะแนนประเภททีมก็แน่นอนแล้วครับคู่นี้อารีนาสกับ ทางด้านของ อาคอสตาช่วยกันเก็บให้ทีมนั้น ครองตำแหน่งผู้นำนะครับ Red Bull KTM Ajo 2เป็นเอลมาร์ค VDS ครับแซมโลกับโทนี่โบลิโนช่วยกันนะครับ พรเรสซิ่งนะครับก็อยู่อันดับที่ 3 ครับจากผลงานของทางด้านของแอรอนคาเนตและก็เซอร์จิโอกาเซีย เกรซินี่อันดับ 4 นะครับ แล้วก็อันดับ 5 VR46 Master Camp นะครับ อันดับที่ 6 Indy Gas Gas 7 อิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียก็คือทีมของก้องสมเกียรตินะครับฟันติกเรสซิ่งอันดับที่ 8 แล้วก็อันดับ 9 เนี่ยเป็นของ ฟีเทน Only Racing ครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของ Moto2 ครับที่ก็ จบลงไปนะครับ ส่วนคาเล็กซ์ก็แน่นอนครับเป็นผู้นำบนคะแนนสะสมประเภทรถแข่ง Moto2 สนามหน้านะครับเข้าไปที่อาร์เจนตินานะครับก็มาดูกันเพราะว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ก้องสมเกียรติจันทรานั้นผลงานดีเหลือเกิน ขึ้นโพเดียมอันดับที่ 2 ครับ หลังจากที่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มต้นด้วยการ ชนะการแข่งขันครั้งแรกที่ปอร์ติเมา มาเอาละมา ดูคอมเมนต์ต่ออีกนิดนึงครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.